มาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนแรกเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า กันดีกว่าครับ แบบชาวราศีกรกฎนะครับช่วงของเอ่อเรื่องของรายได้นะครับผมจะใช้คำว่ามีเข้ามานะครับแต่ก็มีมาเรื่อยๆมีมาหลายทางเส้นทางนั้นก็มีเส้นทางนี้ก็มีเหมือนเรารู้จักเริ่มจับหาเส้นทางได้แล้วว่าจะหาเงินเข้าทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็นในเมื่อรายได้มันเยอะขึ้นเราก็มีรายจ่ายที่แบบจ่ายเพิ่มมากขึ้นเองนะครับก็เป็นจ่ายเพื่อความสุขของตัวเองจ่ายเพื่ออยากใช้อยากซื้อของอยากซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ผมผมบอกได้เลยว่าโดยรวมแล้วราศีกรกฎนะครับช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบการใช้เงินเนี่ยเป็นแบบมีความสุขมากสามารถกินอิ่มมากขึ้นนอนหลับมากขึ้นใช้เงินได้อย่างแบบเขาเรียกว่าไม่ตึงมือเริ่มสบายมือมากขึ้นเริ่มมีเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยบัญชีบัญชีรายรับรายจ่ายมันเริ่มแบบเออเริ่มสมดุลกันหรือเริ่มเห็นเป็นภาพเห็นเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับราศีสิงห์นะครับเรื่องของรายรับนะครับก็ได้มาจากคนใกล้ตัวผมจะใช้คำว่ารายรับเนี่ยยังได้มาจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าเรื่องของรายรับที่มันมาผมใช้คำว่ารายรับดีนะมันจะเหมือนว่ามีคนรอบๆตัวหาเงินมาให้หรือว่าช่วยโอกาสช่วยหาโอกาสที่สร้างเงินมาให้นั่นเองนะครับมาจากคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงญาติมิตรเพื่อนที่ทำงานอะไรแบบนี้ครับได้หมดเลยส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยก็ยังจ่ายหนักอยู่แต่ผมเตือนนิดนึงมันจะมีระวังเรื่องรายจ่ายแบบปุบปับปัจจุบันทันด่วนเช่นเกิดจากสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดเช่นพอเขาเรียกบางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะล้อล้อรถเรียกว่ายางรั่วล้อรถมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องจ่ายแบบปัจจุบันบางบางคนอาจจะระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของหนี้สินที่ยังมีอยู่ที่ยังเป็นอยู่ผมใช้คำว่าก็ยังก็ยังอยู่แหละแต่ว่าผมใช้คำว่าระวังการไปก่อหนี้ใหม่เพิ่มแล้วกันไปก่อหนี้ใหม่เพิ่มการสร้างหนี้สินใหม่ๆเพิ่มหนี้สินระยะยาวอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือสิ่งที่ต้องที่ต้องเตือนเพราะว่าหนี้เก่าบางคนก็อาจจะมีอยู่แล้วแล้วไปก่อหนี้ใหม่เพิ่มแบบนี้ครับกับชาวราศีกันนะครับเรื่องของรายรับยังไม่เป็นไปหน้าที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยมีมีความสุขเท่าไหร่กับเรื่องของรายรับผมใช้คำว่ามันอาจจะดูช้าๆยืดๆอืดอาดทำไมมันจะอาจจะเข้ามันนานจังมันช้าจังอะไรเงี้ยแต่ถึงว่าอาจจะเข้ามาในระยะเวลาที่แบบเหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดหรือเปล่าแบบวินาทีสุดท้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนเรื่องรายจ่ายนี้ก็ระวังเรื่องเจ้าหนี้การทวงเงินหรือว่าการอ่าเขาเรียกว่าบริษัทที่เขาทวงหนี้นะครับจะมาทวงหนี้หรือว่าบางคนแบบเขาเรียกว่าโหมันเหมือนมีรายจ่ายมารออยู่แล้วอะรายรับยังไม่เข้ามาเลยก็เจอเจอทวงเจอทำอะไรที่มันแบบให้มันมาค่อนข้างเครียดอะให้มันมากดดันเราว่าเราจะหาเงินเพิ่มยังไงหรืออะไรยังไงผมรู้สึกว่ารายจ่ายมีมารออยู่แล้วหรือว่ามาขู่มีรายจ่ายมาขู่อยู่แล้วแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับชาวราศีกันนะผมจะบอกว่าช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่คุณแบบอยากทำรายได้อยากหาอาชีพเสริมเพิ่มอยากจะหาช่องทางนั้นช่องทางนี้มีอาชีพเสริมทำงานอยู่ที่บ้านด้วยหรือสามารถทำงานอยู่ที่ทำงานด้วยที่บ้านก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำหลายๆจ็อบรับจ็อบหลายๆจ็อบในเวลาเดียวเขาเรียกว่าทำงานหลายๆจ็อบในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยได้ครับและชาวราศีตุลนะครับเรื่องของรายรับนะครับยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับผมใช้คำว่ามันมีการ delay มันมีการช้ามีการประวิงเวลามีการเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปที่จะเข้าวันนี้ตามดีลอย่างนี้มันจะมีการขยับไปเลื่อนไปหรือขอแบบผัดผ่อนไปก่อนนะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายผมใช้คำว่า รายจ่ายเนี่ยถ้าคุณมีการไปคุยกับเรื่องของอ่าการจ่ายเขาเรียกว่าเหมือนเรื่องของเจ้าหนี้ก็ดีเรื่องของอะไรที่เราจะต้องจ่ายเราสามารถมีการคุยกับเขาได้ขอเครดิตได้หรือขอเลื่อนจ่ายได้ผมใช้คำว่ามันสามารถขยับขยายได้มันมีการเลื่อนได้ครับเหมือนแต่ว่าให้เราบอกความจำเป็นของเขาว่าความจำเป็นเราคืออะไรเราต้องการยังไงอยากจะก็มีการขยับพูดได้อย่างเช่นบางคนนะรายจ่ายจะต้องไปจ่ายกับพวกแบบคนในครอบครัวว่าอันนี้จะต้องไปเปิดเทอมอะไรหรือว่ามันต้องใช้จ่ายอันนั้นอันนี้เราไปคุยกับเขามันมีการเลื่อนให้ได้นะครับบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยคือช่วงนี้ถ้ารายจ่ายมันเยอะมากลองคุยกับเจ้าหนี้ดูลองคุยกับพวกอะไรที่เหมือนว่าส่งบิลมาเรียกเก็บครับไม่ว่าจะเป็นบิลต่างๆลองถามเขาว่าขอยืดไปอันนี้ได้ไหมขอเป็นช่วงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมใช้คำว่ามันมีโอกาสที่ทางเจ้าหนี้ครับหรือว่าคนที่ส่งบิลมาเรียกเก็บเราเนี่ยเขาสามารถที่จะยอมไปตามที่เราขอได้ครับกับชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องช่วงนี้นะครับเรื่องของรายได้นี่ผมใช้คำว่าเป็นบวกมากๆแทบเขาเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับอะไรที่เหมือนว่าที่เรารออยู่ในเรื่องของเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของเรื่องของโชคลาภวาสนาหรือว่าอะไรที่แบบเหมือนบางคนแบบเออช่วงนี้ต้องปิดดีลแล้วต้องดีลเขาเรียกว่ารอขึ้นชงขึ้นเช็คขึ้นขึ้นนี่เนี่ยช่วงนี้คือแบบว่าขาเขาเรียกว่าขาขึ้นหมดเลยเรื่องของรายรับเนี่ยทุกทุกอย่างที่เราเคยอดทนมาที่เคยรอมาช่วงนี้มันมันเขาเรียกว่ามีความสำเร็จมีการสมหวังมันพันผลิดอกออกผลนะครับในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวกอบโกยในเรื่องของรายได้นะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายก็เป็นรายจ่ายแบบปุบปับมากกว่าคือผมใช้คำว่าเหมือนพอมีรายได้เข้ามานะครับก็จะมีรายจ่ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นเยอะอย่างเช่นแบบจ่ายนั่นจ่ายนี่เงินเข้า อารมณ์ประมาณว่าเงินเข้ามาเพื่อเขาเรียกว่าเข้ามาผ่านมือครับเหมือนจะมีเรื่องอันนั้นเรื่องอันนี้เกิดขึ้นเหมือนเขาเรียกว่าเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปพอเรามีรายได้ที่มันเยอะขึ้นมันก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับแต่ก็เป็นคนก็อาจจะทำเรื่องของทำธุรกิจใหม่ๆเพิ่มออกรถเพิ่มทำซื้อสินค้าใหม่ๆทำจ็อบจ็อบตัวใหม่เพิ่มเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอะไรที่มันเป็นการออกลายใหม่ๆกับชีวิตนะครับอย่างนี้ก็เป็นก็ก็จะมีเรื่องของราศีพิจิกครับก็อยากจะก็เหมือนว่าอยากจะทำเหมือนกันอยากจะแบบก้าวไปตรงจุดๆนี้เหมือนกัน กับชาวราศีธนูนะครับช่วงนี้นะครับก็สามารถหารายได้หลายๆทางเช่นกันนะครับทางนี้หาเงินได้ทางนั้นหาเงินได้เนี่ยก็เราก็มีการหาเพิ่มแล้วมันก็ได้จริงๆนะมันหาได้แล้วมันก็ได้เพิ่มจริงๆแล้วมันก็แบบหาเส้นทางทำเงินนะครับให้กับให้กับชีวิตให้กับตัวเองนะครับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับพวกรักษาพยาบาลคนในคนในบ้านมากกว่ารักษาพยาบาลคนในบ้านการดูแลสุขภาพนะครับของคนในบ้านเช่นคนแก่พ่อแม่เรานะครับหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเรานั่นเองนะครับบางทีอาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบสุขภาพไม่ดีมีการเกี่ยวกับระบบเขาก็ระบบระบบขับถ่ายหรือเปล่าระบบท้องทรงท้องเสียอะไรเงี้ยครับหรือว่าพวกลูกๆในบ้านเด็กในบ้านนะครับมีการอาการท้องทรงท้องเสียหรือเปล่านะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือระวังรายจ่ายครับที่มันมาจากเขาเรียกว่าจากคือเมื่อกี้ให้ระวังเรื่องเรื่องรายจ่ายคนในบ้านนะก็ย้ำอีกรอบละกันระวังรายจ่ายที่มาจากคนในบ้านนะครับจะมาจากคนในบ้านที่เมื่อกี้ก็บอกว่ารายจ่ายมาจาก การดูแลสุขภาพเนาะของคนในครอบครัวหรือว่าระวังคนในครอบครัวเนี่ยเหมือนเขาแบบมีปัญหาหรือมีอะไรแล้วแล้วเราเหมือนว่าต้องกลับมาพาดพิงเราหรือว่าเดือดร้อนเราในการที่ต้องช่วยสำรองเงินตรงนี้หรือจ่ายเงินตรงนี้ให้กับเขาด้วยในนั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ